ถ้าวันหนึ่งที่ท่านล้ม แล้วท่านล้มด้วยคุณไม่ได้อธรรมกับใครนะ แล้วคุณเป็นคนดีมีอีหม่านนะ กลับมารอบใหม่คุณจะมีมากยิ่งกว่าเดิม ทุกครั้งที่คุณล้มยิ่งคุณเจ็บเท่าไหร่ คุณจะมีมากยิ่งกว่าเดิม ชีวิตของเราเนี่ยบนดุนยาเนี่ยทุกอย่างมีมันก็จบได้ จบแล้วก็มีได้ ชีวิตของบังมัดเองเนี่ยล้มมาหลายรอบแล้วนะครับ ประมาณ 3 ครั้งด้วยกันบังมัดไม่เคยโทษใครเลย มันมาจากผลของการตัดสินใจที่ผิดพลาดของตัวเอง บางครั้งล้มเพราะความกตัญญูก็มีเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราต้องคิดก็คือคิดไปในทางที่ดี บางท่านอาจจะถูกยึดบ้านถูกยึดรถ เนื่องจากตกงานหรือว่าเคยทำร้านอาหารแล้วมันไปไม่ได้ เพราะช่วงเวลาที่ผ่านมามันเกิดปัญหาอย่างที่เรารู้กันนะครับ คุณผู้ชมกว่าที่คุณผู้ชมจะมีในวันนี้คุณผู้ชมเคยไม่มีมาก่อนใช่ไหมดังนั้นเนี่ยอย่าไปกลัวความเปลี่ยนแปลง ดุนยามันก็แค่นี้เปลี่ยนจากบ้านหลังใหญ่ไปเช่าบ้านเขาก็ได้ มันไม่ได้ทำให้เราสูญเสียอะไรไปฮะ ถ้าครอบครัวยังรักกันจะอยู่บ้านยังไง มันก็คือบ้านหลังนั้นแหละ เราจะเรียกว่าโฮมเราจะเรียกว่าบ้าน อย่างผมเองเนี่ย ผมยังคุยกับภรรยาว่าตอนแต่งงานกับผมใหม่ๆเนี่ยเราไม่มีบ้านนะฮะ มีแต่บ้านแฟนที่ต่างจังหวัด ก็ต้องเช่าทาวน์เฮาส์ก็เคย เช่าเป็นคอนโด 30 ตารางเมตรก็เคย แต่ทำไมไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนความสุขไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย อัลลอฮ์เมตตาผมมีภรรยาที่เข้าใจแล้วก็เชื่อในตัวสามีเสมอ ในขณะที่คนจำนวนมากกำลังเจอใครเขาก็ดูถูกสามีเพราะสามีล้ม แต่เธอก็ยังมีความสุขและภูมิใจในตัวสามีอยู่เสมอ 10 กว่าปีเนี่ยอยู่ร่วมกันมาผ่านเหตุการณ์อะไรกันด้วยกันเนี่ยมาเยอะแยะมากมายผมก็อย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าเคยอยู่บ้านแล้วมันต้องเสียบ้านไปก็ยังมีครอบครัว ผมเนี่ยช่วงเวลาที่วิกฤตมากๆเนี่ยผมไม่ได้แค่โดนเรื่องบ้านหรือรถคุณผู้ชมรถเนี่ยเคยโดนยึดมาแล้วในชีวิตเนี่ยเคยสัมผัสมาแล้วนะฮะแต่ผมไม่ใช่แบบว่าเขามายึดมาทวงนะผมโทรศัพท์ให้เขามาเอารถไปเพราะว่าเราไม่มีความสามารถเรารู้แล้วว่าสิ้นเดือนเนี่ยเราไม่มีจ่ายผมไม่ต้องการจะติดค้างใครนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่มีความรู้เรื่องทางกฎหมายเนี่ยก็ถูกเรียกเงินคืนอีกจำนวนมากกว่ามูลค่ารถอีกอันนั้นคือช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตที่เราได้ประสบแล้วผมก็เลยตั้งใจว่าผมจะไม่ซื้อรถเงินผ่อนอีกแล้วผมจะไม่ซื้ออะไรเงินผ่อนอีกแล้วเคยพลาดเหมือนกันคุณผู้ชมเมื่อผมคืนรถไปผมก็นั่งรถตู้ผมนั่งรถสาธารณะเวลาที่ผมดีลงานผมก็จ้างแท็กซี่บ้างนั่งแท็กซี่บ้างจ้างเพื่อนหรือว่ารุ่นน้องเนี่ยขับรถให้เป็นวาระวาระไปผมเลือกที่จะไม่ไปกู้หนี้ยืมสินไม่ได้มานั่งคิดว่าตัวเองผมเคยจัดรายการโทรทัศน์มานะผมจะลำบากให้คนเห็นไม่ได้ผมไม่สนใจหรอกใครจะมองผมยังไงนะผมสนใจอย่างเดียวว่าครอบครัวผมมีชีวิตที่ดีมีอาหารกินทุกมื้ออันนั้นน่ะอัลฮัมดุลิลละห์เป็นขั้นพื้นฐานแล้วแต่จะอยู่ตรงไหนยังไงเนี่ยขอให้เพียงแค่เรารักกันสามัคคีกันลูกน่ารักละหมาดผมก็มีความสุขแล้วดุนยามันแค่นั้นจริงความทุกข์สุดๆก็คือติดคุกติดตาราง แต่ในยามที่ติดคุกติดตารางก็ต้องรู้ว่าคนที่อยู่ในโรงพยาบาลที่ขยับตัวไม่ได้มีเป็นล้านล้านคนมีเป็นหลายล้านคนที่อยู่บนโลกใบนี้มีเงินนะครับไม่ใช่ไม่มีหนี้สินก็ไม่มีแต่ป่วยทำอะไรไม่ได้กินของที่ชอบไม่ได้นั่นคือความทุกข์ไหมติดคุกติดตารางอยู่ในเรือนจำวันหนึ่งปฏิบัติตัวดีถูกลดโทษแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวคำถามคือเริ่มต้นใหม่ได้ไหมบุคคลที่ล้มละลายในทางธุรกิจที่เคยผ่านคุกผ่านตารางหรือแม้กระทั่งไม่ติดคุกติดตารางแต่ถูกคดีแพ่งนะครับกลายเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยเศรษฐีไม่ต่ำกว่า 60% เคยผ่านเหตุการณ์นี้คนกลุ่มเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเฮ้ยไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกมันเป็นธรรมดาพี่ก็ผ่านมาแล้วคนที่แบบมีเงินเป็นหมื่นล้านมีเงินเป็นพันล้านเนี่ยเพื่อนผมบางคนเนี่ยผมมีเพื่อนที่มีเงินระดับพันล้านขึ้นเนี่ยหลายคนนะครับได้คุยกันผ่านมาล้มลุกคลุกคลานโอ้ยไม่มีเงินแม้กระทั่งจ่ายค่าเช่าบ้านก็มีมาแล้วนะแต่ด้วยคนมันมีทัศนคติบวกที่พร้อมจะสู้เสมอนะคุณผู้ชมมันก็เริ่มต้นใหม่ก่อนที่จะโตมาเกิดมามันไม่มีแม้กระทั่งเสื้อผ้าวันนี้ท่านกับผมเนี่ยเรามีอะไร1 connection 2มีอัลลอฮ์ที่สำคัญคือมีอัลลอฮ์ในอันดับหนึ่งเลยแล้วเราก็มีสติมีปัญญามีประสบการณ์เรารู้แล้วทำยังไงล้มโง่ทีเดียวพอรอบหน้าไม่เอาอีกใช่ไหมฮะแล้วเรามีความขยันแสวงหาปัจจัยยังชีพเดี๋ยวอัลลอฮ์ให้ช่องทางคนเนี่ยอัลลอฮ์ให้เคยรวยนะกลับมาถ้าอยู่ในอีมานนะคุณจนไม่นานเดี๋ยวคุณก็กลับมารวยอีกถึงแม้ว่าจะไม่ร่ำรวยเมื่อก่อนก็เอาอะใช้ชีวิตแบบไม่ลำบากเนี่ยแล้ววันหนึ่งลำบากเนี่ยถ้าอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์เดี๋ยวก็กลับมาอยู่ในสภาวะที่ดีกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำผมอะกล้าพูดว่าถ้าวันหนึ่งที่ท่านล้มแล้วท่านล้มด้วยคุณไม่ได้อธรรมกับใครนะแล้วคุณเป็นคนดีมีอีหม่านนะกลับมารอบใหม่คุณจะมีมากยิ่งกว่าเดิมทุกครั้งที่คุณล้มยิ่งคุณเจ็บเท่าไหร่คุณจะมีมากยิ่งกว่าเดิม